สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูดูหนังนอกกระแสนะครับ ก็เป็นรายการที่จะรีวิวหนังที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูหรือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจนะครับ ผมก็จะดูแล้วมารีวิวเพื่อนๆฟังนะ ครับ
I'm starting to feel like myself.
ส่วนหนังในคราวนี้ครับคือเรื่อง Morgan นะครับ เกี่ยวกับเอ่อแลบหนึ่งเนี่ยมันทำการทดลองอาวุธชีวภาพนะครับ โดยทำออกมาให้เป็นแบบเป็นคนขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า ทำเป็นเด็กหลอดแก้วนะครับ แต่ทำเป็นแบบว่าเป็นอาวุธชีวภาพด้วย ซึ่งก็คือตั้งชื่อว่า Morgan นะครับ ซึ่งในหนังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า มันมันโตเหมือนโตเหมือนเด็กอายุประมาณสิบห้า สิบหกแต่จริงๆแล้วอายุแค่ห้าขวบนะครับ ซึ่งในแลบเนี่ยมันก็พยายามจะทดลองด้วยการที่จะ เลี้ยงดูให้เหมือนเป็นคนจริงๆไม่ได้เลี้ยงดูให้เป็นแบบเหมือนเป็นอาวุธสงครามนะครับก็คือใส่ความรู้สึก เข้าไปใส่
It's the next step in evolution.
ความรักใส่ความเอ็นดู
It's bioengineered with synthetic D N A.
เพื่อจะ ทำให้อาวุธชีวภาพตัวเนี้ยมัน มันมีความรู้สึกมันคิดของมนุษย์เข้าไปนะครับ
Vanilla huh? Walking and talking.
ซึ่งมันก็คือการทดลองนั่นแหละแต่สุดท้ายเนี่ยการทดลองเนี่ยมันก็พัง
In six songs.
แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงก็ลองไปดูได้ครับก็ หนังก็พอเพลินๆนะครับไม่ได้แย่ ซึ่งการทดลองเนี่ยมันก็จะมีผู้ที่มีอำนาจนะครับคอยส่งมาตรวจการเสมอซึ่งหนึ่งในหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะทุกปีเนี่ยก็จะมีนักวิเคราะห์พฤติกรรมมนุษย์
Wildest expectation.
มาเหมือนมามาสัมภาษณ์ตัว Morgan ด้วยว่ารู้สึกยังไงมีความ
I'd like to discuss some request.
รู้สึกอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่ออารมณ์โมโหอารมณ์โกรธอารมณ์ความรักอารมณ์ห่วงใยอะไรก็คือจะเข้ามาคุยกับ Morgan ให้แบบให้เหมือนแบบว่ามีความรู้สึกมากขึ้นน่ะเพราะว่าถ้าไม่คุยกับมันเนี่ยไม่ทำอะไรกับมันเนี่ยมันก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่ต้องมีความรู้สึก รักโลภโกรธหลงอะไรแต่คือนักพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยก็จะคือ
Yes.
จะเข้ามาเหมือนมาบีบเค้นอารมณ์ให้ตัว Morgan เนี่ยได้มีความรู้สึกต่างๆนะครับอาจจะพูดเรื่องที่ทำให้
Yes.
Morgan ไม่ชอบหรือว่าบางเรื่องที่ Morgan ไม่อยากคิดถึงก็จะให้คิดถึงเพื่อจะได้บีบเค้นอารมณ์ส่วนต่างๆของ Morgan ออกมานะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้นี่แหละที่ทำให้ตัว Morgan เนี่ยทะลักออกมาก็คือความโมโหครับความโกรธก็เลยเผลอไปลงมือฆ่านักพฤติกรรมมนุษย์ ก็เลยทำให้ เอ่อนักวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามจะฆ่า Morgan นะครับแต่ก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์อีกหลายคนนะครับที่มอง Morgan ว่าเป็นลูกเป็นลูกสาว เป็นคนไม่ใช่อาวุธสงครามไม่ใช่อาวุธชีวภาพนะครับ อืม แต่ตัว Morgan เนี่ยก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังเป็นอาวุธชีวภาพอยู่ดีนะครับถึงจะมีชีวิตจิตใจบ้างแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ ก็เลยฆ่านักวิทยาศาสตร์หมดเลยนะครับซึ่งในตอนนั้นเองนะครับก็มีนางเอกเนี่ยออกมาก็มาสู้ กับตัว Morgan เนี่ยแหละตัวผู้หญิงที่เป็นนางเอกเนี่ยก็เลยชนะนะครับ
I imagine that's not exactly true.
New ethics from corporate.
แต่ตอนสุดท้ายเนี่ย
I'm just looking for some information.
มันก็เหมือนกับว่า ตัวผู้บริหารเนี่ยก็คุยกันว่าไอ้ตัวทดลองรุ่น แอล ไนน์ เนี่ยมันน่าจะ แอล ไนน์ นี่ก็คือหมายถึงตัว Morgan นะครับแต่เขาพูดเป็นรหัส เหมือนประมาณว่าน่าจะล้มเหลวการใส่พฤติกรรมมนุษย์หรือว่านิสัยใจคอเนี่ยมัน น่าจะไม่จำเป็น ก็ให้เป็นรูปแบบเดิมดีกว่าคือ แอล หก หรือ เอ็น หก อะไรสักอย่างเนี่ยก็คือตัวนางเอกครับก็สรุปแล้วคือนางเอกเนี่ยก็ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแล้วครับก็เป็นอาวุธชีวภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาเหมือนกันส่วนหนังเรื่องนี้นะครับผมให้คะแนนไปหกคะแนนนะครับด้วยความที่ว่าในเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ อืดกว่าจะเข้าเรื่องจริงๆเนี่ยมันก็ปาเข้าไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีแล้วคือแบบครึ่งเรื่องแล้วมันถึงจะเริ่มแบบเข้าเรื่องจริงๆของมันนะครับมันเลยช้าไปหน่อยส่วนตัวนางเอกเนี่ยก็แทนที่จะทำให้มันรู้สึกว่า มันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตัวนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนแบบคือมันเดาออกได้เลยว่ามันจะต้องเป็นอะไรสักอย่างอ่ะเออแทนที่จะทำให้มันดูมีความเป็นมนุษย์มากกว่านี้นะครับแต่มันกลับเป็น มันดูแบบมันดูออกว่าแบบเอ๊ะตรงนี้มันตัวนี้มันมีอะไรน่าสงสัยมันไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆเพราะคนธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับอืม ก็เลยหนังเรื่องนี้ก็เลยดูได้เพลินๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดูหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากให้ผมไปดูหนังเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ